ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ขยับมาเฮ้ย อุ้ยมีอีกัวน่าด้วย
ตัว
ไปทางไหนดี ไปทางไหนต่อ อุ้ยจระเข้ห้ามจับนะเขาบอก อยู่ไหน พ่อออกไปแล้วแน่เลยแม่ว่า หุยตัวใหญ่มากนะ บีเลิฟเดินดีๆนะลูก บีเลิฟเห็นป๊าป๊าไหมว่าป๊าป๊าอยู่ที่ไหน
มากพี่อยาก
อุ้ยไดโนเสาร์บีเลิฟมาดูไดโนเสาร์ก่อนเร็ว มันมันขยับอ่ะ เราจะไปทางไหนต่อ
เต่าเต่าเต่า
มันโชว์อะไร เต่าที่เดินได้หรือเต่าที่เดินไม่ได้เนี่ย ให้แม่ด้วย
เต่านะ
ให้แม่ด้วย
เดี๋ยวอลิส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 บ้างอลิส
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเนี่ย มาทางนี้ดิ มาทางนี้ดิ ชวนอลิสด้วย รออลิสก่อนไหม อุ้ยมีเลิฟ เพิ่งเห็น เรดเดกูหูใหญ่มาก น่ากลัว
ฟาดโถละ
น่ากลัวเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
เรส
อุ้ยมันขลับอ่ะ
มันหลับอยู่ ไปเร็ว
คนที่ไปทำกระเป๋าสวยนะ
<laughs> ไปเร็ว ไปดูเร็ว ว้าว
ไปไปยืนถ่ายรูปหน่อยเร็ว
อ่ะบีเลิฟไปถ่ายรูปกับอลิสปะ
อ่ะสองคนยืนตรงนี้หน่อยเร็ว
สแตม สแตม มาอีกแล้ว ไป จับมือ โอ้โห
ใช่ค่ะเออถ่ายไป ไป มีเลิฟมีเลิฟอลิสอลิสไป
บีเลิฟทำให้แม่บีเลิฟทำให้แม่
โอ้ยอลิส
ให้อลิสทำให้คุณแม่
อลิสทำให้คุณแม่
เดี๋ยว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 บีเลิฟทำเองค่ะเดี๋ยวบีเลิฟของบีเลิฟทำเองค่ะ อาลิสมายืนหน่อย มายืนตรงรั้วหน่อยเดี๋ยวแม่ถ่าย
ไดโนเสาร์
ว่าเอ๊ะ
โอเคไปเอาแล้วของตัวเองไม่เอาไป
แค่คนอยู่ข้างในอ๋อโอเค ด้านนี้หมด นี่ อ่ะโอ้ยโอ้ย
บีเลิฟรู้จักเปล่านี่คืออะไรฟอสซิลนะ เจออีกแล้ว
อันนี้ตัวใหญ่ เฮ้ยข้างใน ไม่รอไม่รอ
ตรงนี้เรามาแล้วหรือเปล่า ตรงนี้เรามายัง
โอ้ยตัวนี้เมื่อกี้เรายังไม่แต้มเลยแม่ ไอตัวที่บอก
ค่อยๆค่อยๆลงบันได เจออีกแล้ว ตรงนี้สแตมป์ยัง สแตมป์แล้วเปล่า นี่เริ่มแรกที่เข้ามาเปล่า อีกัวน่า แล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลยอลิส อีกหลายสิบตัวเลยเนี่ย นี่มันตอนเราเข้ามาตอนแรกนี่
เฮ้ยทำไมเขามีทางเยอะจังแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราวนไปวนมา นี่แม่โอ้ยทางนี้ อ้าวทางเดียวกัน
ไปเลิฟทางเดียวกันมา เขาวงกตแหละ อุ้ยไม่กลัวแล้วไอ้มาเริ่มชิน เราวนมาที่เดิมปะ
ก็มีแค่นี้อะทำไมเขาให้สแตมป์เยอะจัง
แล้วทางนี้คืออ๋อทางเริ่มเข้า อ้าวบิเลิฟ บิเลิฟเรามาตรงนี้อีกแล้วคราวนี้เราเราต้องไปอีกด้านหนึ่ง อ่าไปขึ้นเรามาตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วปะ เราเวียนสองรอบแล้วตรงเนี้ย เขาวงกตจริงๆ เอาค่อยๆค่อยๆเด็กๆ ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ต้องไปฝั่ง ฝั่งนู้น ออกซ้ายใช่ไหมคะแม่ ออกซ้ายออกซ้ายปะ
อลิเจองูแล้วค่ะ
อ๋อมีฝั่งนี้ด้วย
เอางู นี่ไงบลูเตกู เตกู เตกู แต่มันไม่มีสแตมป์เอานุ่งไงเตกูสแตมป์ อุ๊ย <laughs> มันไม่แข็งแรงแม่ลง
ปีนไม่ได้นะปีน
อ่ะบีเลิฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทีละคนลูก
ทำให้แม่ยังหนูสแตมป์ยังเตกู
ใจเย็นๆทีละคนค่ะรอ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 
เอาเตกูตรงนี้ อ่ะเตบีเลิฟตามสแตมป์ให้แม่เดี๋ยวอลิสค่อยสแตมป์ของอลิสกับสแตมป์ของคุณแม่อ่ะบีเลิฟคืนให้อลิส
ยังไม่ได้ทำให้เลย แม่คะตรงนี้ไปไม่ได้ทำ
ถ่ายรูปอ่ะเข้าไปอยู่ใกล้ๆไหมอุ้ยโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอ๊ยไม่ไม่ไม่เอา
เอ๊ะทำไมพนักงานวัตถุดิบเราขับรถชนหมา
บีเลิฟรออลิสด้วยสิ อุ้ยงูหลามสีทอง อุ้ยมันขยับบีเลิฟมันขยับ มันขยับ มันขยับเห็นไหม
โอ้มัน ทางนี้
ตรงนี้บายัง
พี่ดูสแตมป์ตรงนี้ด้วยค่ะ
อ่ะมาตรงนี้ด้วยมามาสแตมป์ก่อน เด็กๆ
สแตมป์ก่อนลูก ใครลืมไว้อะ ใครลืมไว้ไม่รู้ อันนี้ของใครไม่รู้นะคะลืมไว้ สแน็คค่ะ
งู งูล้างเหรอ
โอเคอ่ะของแม่หน่อยของแม่หน่อย
งูแดง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเชือกออก
งู
ไหนเขียนว่า snake อันไหน snake
โอเคอ่ะปล่อยปล่อยค่ะเดี๋ยวให้คุณบีลิฟทำ
โอเค
เฮ้ย งู งู งูตัวใหญ่มาก
ของแม่ด้วย ของแม่ด้วย
งูตัวไหน
โอเคไป next
งู
งูยงูโบอา อุ้ยจระเข้อุ้ยลูกจระเข้เต็มเลยดูมันทำตาสิน่ากลัวนะ
จ้าสิคะ
เห็นไหมมองเห็นไหม มันน่ากลัวมากเลย
ทางนี้ไม่รอ
บีเลิฟบีเลิฟมาทางนี้บีเลิฟมาทางนี้ เรายังอีกหลายอันเลยอ่ะเฮ้ย
เห็นไหมเห็นอะไรต้นไม้ไหม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย <laughs> มันขยับเลยตกใจเลย
ไม่ใช่ของปลอมมันแค่
ก็มันน่าตกใจไงดูดิใครเป็นคนดึงรอกเนี่ย เอาไปมีแล้วตกใจไหม ไม่ตกใจเลย
แค่มันว่า ไม่เป็นไร อ้าวมาเจอแล้ว
ตะขาบค่ะตะขาบ
Scorpion ก่อนอ่ะ หุ้ยอยู่ในนี้นี่ไง เอาเลยสแตมป์ก่อนสแตมป์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแตมป์ก่อนลูกค่อยเข้าไป
เอาของบีเลิฟ scorpion เจอไหม อยู่นี่ข้างบน
อุ้ย
อันนี้ผิดอันอันนั้น spider <laughs>
อันนี้
อ่าสแตมป์ให้แม่นะ
อ๋อแล้วแบบนี้
ไม่เป็นไรค่อยสแตมป์ทับค่อยสแตมป์ทับ
โอเคอ่ะของแม่หน่อย
แม่ถือให้หน่อย
โอเค โอเค
แพ้ไปแล้ว
อ่ะทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ
ตรงไหนอะไรอะไรเนี่ย
รอรอ รอบีเลิฟแป๊บนึงค่ะ
อ่ะไปเข้าไปเลย ในห้อง
แม่ผมต้อง
อุ้ยแมงป่องเรืองแสง อุ้ยแมงป่องเรืองแสงนะ
ไม่เอาไปจับอันนี้ตรงโไม่ต้องกลัวหรอกอุ้ย
เดี๋ยวช้าๆอย่ารีบ
เดี๋ยวมันหมดนะสไปเดอร์
นี่ไง spider หาที่ stamp spider เร็ว อุ้ย spider ขยับไหมรอบเนี้ย
ขอคนไปยืนในมุมหน่อยค่ะ
มันคือตุ๊กตา ตุ๊กตาลิส
ปลอมค่ะตัวปลอม
รอดมารอด
ไปสแตมป์ไปสแตมป์ที่ทางออกไปสแตมป์ไป
ไปสแตมป์ไปสแตมป์หน่อย
ปลอม
ไม่เห็นตัวนี้มันขยับลงมา เอาสแตมป์ให้แม่ด้วย เจออีกแก แอ <laughs> เอา <laughs> มีแล้วไปสแตมป์ให้แม่หน่อย
บายบาย ไปละ แม่
เอาไปสแตมป์ให้แม่หน่อย
งงไปเลย ช่วยหนูก่อนพี่จุนเว้ยมีตลาดตรงนี้
แม่ สแตมป์ให้แม่หน่อย
ใช่มันขยับนะ
แม่แม่จะเต็มให้
<laughs>
ไม่เอาว่าเป็นยัง ว่าดีแล้ว
อุ้ยมันจะเกาะหัวแม่
เฮ้ยมันขยับด้วยขยับด้วยอลิสดูดิไปช่วยคุณแม่เร็วไปช่วยคุณแม่เร็วไปช่วยคุณแม่เร็ว <laughs> มีเรื่องเข้าไปใกล้ไหมเข้าไปไหม
เข้าไป
เข้าไปเหรอ
กล้าไม่ดีเลยกล้าอยู่
ลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิลุกขึ้นดิดูดิมันขยับป่ะ
กล้า
อลิสมายืนกับบีเลิฟแล้วแม่ถ่ายให้
ไม่เอา
โอเค ไปต่อ
ไม่รับดู อะไรเนี่ย
ขอจับใกล้ ไปค่ะ
เขาก็ได้
ฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนู้นมีซิสแตมป์ไหม
ใส่เขาก็ได้
เขาเขาได้ฮะ
ตรงฟอสซิลเราก็ต้องสแตมป์เหมือนกัน
เอ้ย
เอาเหรอ
เจออีกแล้ว
เราเดินเราเดินผ่านฟอสซิลไป นี่ตัวจริงนี่
นี่แมงแมงมุมน่ากลัวมาก นี่ที่
นี่ตัวจริงนี่
ที่กัดสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
ค่ะค่ะเราไปหาฟอสซิลก่อน
หุยเราอีกตั้งเราเหลืออีกตั้งสี่จุด
นี่เด็กๆอลิสลิส นี่เห็นไหม ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆเดิน
คนไหนอ่ะ นั้นที่อาจจะ ไฟไฟเลย
อาลิสยืนตรงนี้ค่ะรอให้ถ่ายให้
เขียนที่เขียนเหมือนกันอ่ะที่เขียนเหมือนกันอ่ะนี่ S H H K เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ฟอสซิล
ไหนนะคะ
S K I N
จิ้งเหลน สีน้ำเงิน นี่ชิง
ให้ด้วยให้แม่ด้วย
หนูเจอยัง S K ตัวที่ยังว่างนี่ไง
ว้า
บีเลิฟให้คุณน้าก่อน
อะไรพูดอะไร
อ่ะค่ะแม่ด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้
ชักกี้ ชักกี้
ช่วยกันด้วยมองไม่เห็น
สกิงสกิง
อ่ะ
เอามามามา
ไป
อะไรเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว ไปเร็ว
มาเร็วเรายังไม่มาทางนี้เลย
ซิลอ๋อฟอสซิลอยู่
อ๋อฟอสซิล
ซิลอยู่นี่ค่ะ
อ๋อฟอสซิลอยู่นี่
ใจเย็นๆค่ะ ทีละคน
อ่ะแล้วของแม่อะ ฟอสซิลของแม่ด้วย
อีกอันเดียวก็ครบแล้วค่ะ เขาก็ได้
ไม่ค่ะสไปอ๋อ spider แล้วนี่นะเออตะกี้ spider แล้ว เอาเหลือแต่ crocodile crocodile เราเดินไปทางไหนดีล่ะ จะเข้าข้างในหรือข้างนอก
แถวมันอยู่แถวทางออกค่ะ นี่ค่ะ มันอยู่ใกล้เตรูเตกู
ตรงไหนคือทางออก <laughs> เอามามามา
ทางออก
เด็กๆ นี่มันเหมือนทางเข้า อันนี้มันเหมือนทางเข้า เอ๊ะมันเหมือนทางเข้าเลยนะ มันเหมือนทางเข้าเลยนะเนี่ย
อยู่ฝั่งเตกู
เจงู
โอ๊ย ทางเนี้ย ฝั่งนู้น อ่ะ ตรงไปออกซ้าย ไปไปไป เอาออกซ้าย ออกซ้าย ออกซ้ายไป จับดีไม่เป็นไรเลย
มันทำไมเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เหมือนเดิม นี่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะแค่ฉีด แค่ฉีดควันเอง เว้ย
How many crocodile? How many?
One two
สแตมมาไปสอกโคได้ด้วย ครบแล้วค่ะสแตมเราค่ะแล้วเอาทางออกแล้ว ออกไหนแล้วคะแม่
ทางออกค่ะทางออก
เอาไปทางออกเลยไปถือของตัวเองไป
อ๋อยังหรือว่าเดินอีก อ่ะเดินอีกงั้นอลิสยังไม่ออกอลิสจะเดินอีก
ให้ให้พี่เลิฟ
พี่พี่เลิฟไปอีกไหมคะ
บิลเลอร์จะไปอีกไหมหรือจะออกแล้ว มามาแก๊งแก๊งก่อนมาแก๊งแก๊งก่อน
เอาลิสมายืนสองคนเดี๋ยวแม่ถ่าย เฮ้เฮ้หน่อย เฮ้หน่อยเฮ้หน่อยลิส
<laughs> ไปค่ะเข้าไปค่ะพี่เอาไปส่งอันนี้ให้พี่ก็ดูด้วยอันนี้ด้วยสองอันเลย พี่เขาแอบอยู่ในช่องเดี๋ยวเขาให้ของรางวัลลูก ขอบคุณค่ะ
นะโอ้ได้ไปนะ
ขอบคุณค่ะด้วยเลยขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้ของ อันนี้ของคุณแม่
ขอบคุณค่ะขอบ
โอ้ได้ฟอสซิลด้วยลูก อาไปยืนโชว์หน่อย
สีหนูไหนอะเน่
อาไปยืนตรงนู้น
สี
ยืนโชว์หน่อย อาบีเลิฟ
บิลเลอร์ถอยออกมาหน่อยถอยมาอาลิสถ่ายรูป ไหน
หนึ่งสองสาม ได้ฟอสซิลด้วย